ครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวหาผู้โชคดีมากๆขึ้นมาร่วมสนุกกันอีกดีกว่านะคะกับทั้ง3คนเลย
ครับ
เดี๋ยวจะให้แบบจับกันเป็นคู่ๆเลย
เออ
ดีไหมดีไหมอ่ะมาเลยค่ะ กล่อง
<laughs>
Lucky Number ของเราค่ะ น้องไทยจับก่อนเลยหนึ่งคนที่จะเอาขึ้นมาเป็นคู่น้องไทย
ครับ
คนแรกคนแรก
60
60
เฮ้ย49
ตลอด
เล่น
ตลอด
บ่อยนะ
และผู้โชคดีของเราคือหมายเลข
49ครับ
49ค่ะอยู่ไหม49จ้ะ49นับ1 49นับ2 49นับ3ไม่อยู่จ้า จับใหม่เลย
ไม่อยู่ให้ผมเอาเองนะ อ๋ออยู่นั่นครับผม
เอาอยู่เหรอไหนอ่ะ
ไหนครับ เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
เอามาเลยค่ะ มา
หยิบกีตาร์
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เอา
ไม่ใช่เหรอครับ
จับใหม่จับใหม่เขาหลอกเขาหลอก
กีตาร์ เขาหลอกมีตัวหลอกด้วยวันนี้
เขาอยากรู้ว่าเราเชื่อคนง่ายไหม
อ๋อ เบอร์17ครับ
17ค่ะอยู่ไหมคะ
ครับผม
17อยู่ไหนยกมือให้ดูนิดนึง
เอาโหมาแล้วครับโอ้เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ไม่ใช่ มันจะไม่มี
อ๋อไม่ใช่ครับ
มันจะเจอ
17 นับ1 17นับ2 17นับ3ไม่อยู่นะคะจับใหม่จับไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ต้องไหว้ก่อนวะ
พนมมือภาวนาก่อนภาวนาก่อน
ไม่เป็นไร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 
ขอให้เจอขอให้ได้ขอให้โดน
สาธุเด้อ
ขอให้เจอคู่
ขอให้เจอขี้
โอ้ยโอ้
คู่
ห้องน้ำ
คือหมายเลข
50ก็ได้2เบอร์เอาเก็บเบอร์นี้ไปก่อน เอาเก็บเบอร์นี้ไว้เนี่ยครับ
วันนี้แอบมันอ๋อมันหมุนกลับมาได้ไง
เบอร์ 53
53ครับผม
53ค่ะอยู่ไหมคะ53นับ1นับ2นับ 3
โอ้โหกำลังขับรถมาครับ รอก่อน
จับใหม่จับใหม่
อยู่เดอะมอลล์อยู่ฮะ
คืออะไรจักเทียม
ไทยนี่เขามีดวงทางด้านการจับจริงๆ
มีจักเบอร์เนี่ย
ยกว่าได้จักเทียแบบนี้
เอาได้เด้อเบอร์นี้มาได้จริงต้องนำ
และผู้โชคดีคือหมายเลข
โอ้โห
โอ้โห
กลับหัว
25ครับ
25ค่ะอยู่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โหลุกขึ้นมาอย่างสวยงาม ไหนอ่ะ
ฮะ
โอ้
อีกแล้ว
วันนี้คนมีแต่คิดกับเราเยอะมากเลย
25 นับ1นับ2นับ3ไม่อยู่
เอาอย่างนี้ใครอยากออกมาออกมาดีกว่า
อีกสักหนึ่งคนอีกสักหนึ่งคน
จับไม่ได้จริงๆครับ
อีกหนึ่งคน คนนี้ให้อยู่นะคนนี้ต้องอยู่นะ
อยู่แน่นอนคนนี้
หมายเลข
ไป
ห้า
หมายเลข5ค่ะ
ห้าครับ
อยู่ไหมคะ
5ครับ5ครับ
ไม่มีคนเล่นด้วยเลยกำลังจะห้า
5 ค่ะ 1 5นับ1 5 นับ 2 5 นับ
5 ทับ1 5ทับ 2 5 ทับ
ทำไมไม่มี
3 เขา
3
คนครับ
ไปไหนกันหมดเหรอ
พวกพี่มา meet and greet กันหรือเปล่า
อีกทีเลยครับจับใหม่เลยครับ
โอเคใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ
มันจะเจอไหมหรือมันจะไม่เจอ
อันนี้ใบนี้มาลุ้นช่วยกันเด้อ
โอ้โชคดี
อ้าว
ก็
เบอร์ที่ออกคือ91
ใช่เหรอ
91 ครับ
91ครับผม
91นะคะ91อยู่ไหมคะ91 นับ 1 91นับ
91 นับ 1
2
2 91นับ3เอาไม่อยู่อีกแล้ว
ไม่มีงั้นผมเอานะครับ
เอาอีกสักใบหนึ่งโอ้สุดคือจับบ่ได้จักเทียบุ
อ่ะ เออ
ยังวะจมกันดอก
ถ้าไม่อยู่ไทยจะลงไปว่ายน้ำละ ปับปับ
ผมไหว้ก่อนครับ
ผู้โชคดีคือหมายเลข หมายเลข
93
เออ
93อยู่ไหมคะ93นับ1 93นับ2 93นับ3ไม่อยู่
เงียบๆนี่แหละครับมีพิรุธที่สุด
เอาอย่างนี้ดีกว่าไทยพักแป๊บหนึ่งก่อน
ครับ
เอาเฟรมมาจับก่อน
โอเคครับผม
เอาเฟรมมาจับก่อนพักแป๊บหนึ่งก่อน
เชื่อผมไหมครับ ว่าเลขที่ออกจะมีคนขึ้นมา
ขอให้มีขอให้มี
ครับ
หมายเลข
รีบเปิดเถอะ
หมายเลข
6 15ครับ
65ค่ะ
ฮะ
65มาเร็วค่ะมาเร็วค่ะมาเลยค่ะเร็วๆนิดนึงนะคะรบกวน
จับทีเดียวได้เลย
ครับ
มาเลยค่ะหมายเลข
ไป ไป
ค่ะเชิญเลยค่ะน้องคชาจับต่อเลย
เชื่อผมยัง
เชื่อ
น้องคชาจับต่อเลยครับ
แล้วล่ะ คอยดูจับเบอร์เดียวก็ขึ้นมาเลยคอยดูนะ
หมายเลข
58 ครับ
58ค่ะอยู่ไหมคะ
มันก็มีเงียบเหมือนกัน
อ่ะ 58 นับ1
มีเพื่อนแล้ว
58นับ2 58นับ3จับใหม่
นั่น
จับใหม่
ของคชาก็น่าจะประมาณสัก10 เบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
36 ครับ
36ค่ะ
เอางี้แล้วกันใคร36 ปียกมือขึ้นแล้วเดินเข้ามา มีแต่36อะครับ
อ๋อมี
มีค่ะมาเลยค่ะลุกเลยค่ะด่วนนิดนึงอ่ะ
นี่ครับผม
อยู่นะน้องไทยจับต่อเลยครับน้องไทยจับเลยครับน้องไทยจับเลย
ได้ครับได้ครับ
เอามาดูกันครับว่าเบอร์นี้ คนหรือเปล่า
น้องไทยจับเลยครับ หมายเลข
22ครับ
22ค่ะ
ยังเงียบต่อเนื่อง
22นับ1 22นับ2 22นับ3ไม่อยู่ค่ะไทย
โบกมือ bye bye อีกแล้ว
ให้ผมจับให้ไหม
เอาจับอยู่นี่แหละให้มันหมดมันจะไม่มีคนขึ้นมาเลยเหรอคอยดูอีกใบนะครับ18 ครับ
18 ครับผม18ครับ
18ค่ะอยู่ไหมคะ
อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว
ฮะ
ไหนอ่ะ
18นับ1 18นับ2 18นับ3ไม่อยู่
ถ้ามีพี่ไทยต้องให้รางวัลใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่
ไทย งวดนี้พี่แนะนำอย่าซื้อหวยนะ
ถูกต้องพี่
ต่อเลยครับหมายเลข
ต้องอ่านกลับก่อนต้องอ่านกลับหัวก่อน
หมายเลข
79ไม่ใช่62
62ค่ะอยู่ไหมคะ
งงเลยสิงงเลย
อยู่นะคะมาเล
นั่นไง นั่นไง
ย
เห็นไหมบอกแล้วต้องเล่นมุกก่อน
เอาล่ะเดี๋ยวยืนประกบเป็นคู่ๆเลยค่ะเรามีป้ายอยู่แล้วว่าเราคู่ใครยืนเป็นคู่เลย เชิญเลยค่ะเรามีป้ายอยู่แล้วว่าเราคู่ใครเรายืนประก เป็นคู่เลยค่ะยืนเป็นคู่เลย
โอเค
จับคู่เลยค่ะ
อันนี้น้องเฟรม อันนี้คู่คชาครับ
จับคู่ครับผม
จับคู่ตัวเองจับคู่ตัวเองที่เขาจับเข้ามาได้อ่ะยืนเรียงเลยค่ะยืนเรียงยืนเรียง
จับคู่ด้วย
ยืนเรียงเลยนะคะ
จับคู่
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้ร่วมเล่นเกม กรุงศรี Simple Seven
กรุงศรี Simple Seven
กติกาของเราง่ายๆค่ะเราจะไล่พูดตัวเลขกันมาตั้งแต่น้องคชาไปถึงคนสุดท้ายนะคะเลขต้องห้ามของเราคือเลข7เลขที่ลงท้ายด้วย7หรือเลขที่หารออกมาแล้วได้7เป็น7เช่นท่องสูตรคูณเลย7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28อย่างนี้ไปเรื่อยๆ7 5 3 5 7 6 4 2 7 7 4 9พวกนี้ห้ามพูด ลงท้ายด้วย7ก็ห้ามเช่น17 27 37 47นะคะหรือว่าเลข7อย่างเดียวห้ามพูดถ้าถึงตรงตัวเลขของตัวเองแล้วตัวเองเป็นเลข7ต้องพูดคำว่า simple เช่นเริ่มก่อนเลยครับคชาเริ่ม
หนึ่ง
คุณพี่พูดว่า2
13ครับผม
3 3ก่อนตัวเองพูด
3ครับ
ตัวเองพูดเลยค่ะ4
ห้า หก
10
simple แบบนี้นะคะวนไปเรื่อยๆใครตอบผิดตอบไม่ได้ตกรอบนะคะโอเคนะคะเข้าใจกติกาของเรานะ รบกวนยืนเรียงกันตรงๆนิดนึงนะคะขยับ